สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสถานการณ์โควิดแบบนี้ อดมาโรงเรียนกันเลย คิดถึงคุณครูกันบ้างหรือเปล่า ส่วนคุณครูทุกคนคิดถึงเด็กๆที่สุดเลยค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับกิจกรรมกลางแจ้ง วันนี้คุณเนยจะพาเด็กๆมาเดินตามเส้นตรง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเดินยังไง
วิธีการเดินก็เดินง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆ แค่เด็กๆเดินต่อเท้าตามเส้นตรงไปข้างหน้าจนสุดเส้นเพียงเท่านี้ เด็กๆก็สามารถเดินตามเส้นตรงได้แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมที่ครูเนยนำมาให้ทำในวันนี้สนุกกันหรือเปล่า ไว้สัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ